เข้าสู่ช่องคุกกี้อีกแล้วครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กัน
วันนี้ล่าเริงแปลกๆ
ทุกอยากพูดเสียงดังเบาๆออกไปเลยอีช่องคุกกี้ วันนี้เราอยู่กันใน map บางจากนะคะแล้ววันนี้เราก็จะไปตะลุยใน map กันซึ่งก็ใน คลิปนี้อาจมีเนื้อหา 18 บวกไม่ใช่เป็นเกี่ยวกับเรื่องที่เริ่มนะคะแต่อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคำหยาบนะคะ ถ้าเกิดเด็กๆคนไหนไม่สามารถรับชมได้ก็กรุณาอย่ารับชมนะคะเนื่องจากมันมีเนื้อหาคำหยาบมากมาย
ที่เขาพูดไปเพราะว่าเขาจะด่ากับเราบ่อยๆค่ะ
ต้องขอโทษทุกคนที่รับชมหรือให้เด็กๆรับชมด้วยนะคะ
จริงค่ะ เริ่มเลยเริ่มเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันในแมปอะไรกันเอ่ยคะข้ามยังไงก่อนข้ามแล้วโหลดแล้วเห็นไหมทุกคน
แต่ของผมยังไม่โหลด
ซึ่ง ในนั้นไม่กดอันนะ
เพื่อนเพื่อนของคุณยังไม่พร้อมคืออะไร
ก็คือ เรื่องราวของเส้นทางยามค่ำคืนเป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกนะคะโอเคไปต่อเลยค่ะแล้ว
คุณคะของผมโหลดไม่ได้ค่ะ
อ้าวทำไมยังไม่พร้อม
ดูสิเพื่อนของคุณยังไม่พร้อม
พร้อมหรือยังวัยรุ่นพร้อมตั้งนานแล้ว
แต่ว่าของผมมันไม่ได้
เอาเริ่มสิจ้าอีหนู
โอ้โดนเลย
เพื่อนเพื่อนของคุณยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมมากดลงกันหนึ่งสองพร้อม
โอ้หนูเป็นคนขับ
เอ้าทำไมพี่ไม่ได้เป็นคนขับบอกคุณมิง
ไม่รู้อ่ะ เอาก็หนูเข้าก่อนพี่อ่ะ พี่ต้องเข้าก่อนหนูพี่ถึงจะได้เป็นคนขับ เดี๋ยวดูขับตกถนนเลยคอยดู
พี่อยากขี่พี่ขอขี่ได้ปะ
ไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
คุณหมิงจะเดี๋ยวคุณหมิงดูรอบๆด้วย
พี่ก็ดูให้หน่อยสิ หนูไม่ได้หนูขับรถอยู่ต้องมองทาง บอกแล้วเนี่ย
มาพี่ขี่ให้มา
โอเคสลับเครื่อง
ทุกคนตอนนี้เรากำลังสลับเครื่องกับเด็กคนหนึ่งนะคะโอเคไปกันเว้นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบอกด้วยนะ
โห อย่างว่าง
ซิ่งปะเฮ้ยยืนทำไมอะ
กด E เฮ้ย มันได้ มันต้องกด E อ่ะ แล้ว Q ล่ะ เฮ้ย Q คือมองใกล้ๆ เอาชนสาร
ไปเลี้ยวไปทางไหน
เลี้ยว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  ถึงแม้จะไม่เจออะไรก็ตาม
เลี้ยวฝั่งนี้เนาะ
หวัดดีคุณไทย คุกกี้ระวังนะ เดี๋ยวเราอาจจะพีอีอีอี
โอ้โหทำไมหมอกมาอย่างนี้หวังว่าเราจะไม่เจออะไรเพี้ยนๆนะ ซิ่งเลยแหม
ครับ เดี๋ยวผมดูให้ว่ามีอะไรผิดปกติไหม ข้างหลังมีอะไรไหมวะไม่มี
เอ้ยสารตะกี้ที่เราผ่านมาใช่ป่ะถอยหลังไปดูดิ
ถอยหลังดิ
อ้าว
อุ้ย
ไม่มีใครโอเคไปต่อ
โอเค
แต่เหมือนคนเดินเลยอะ
ฮะ
ไม่เหมือนพวกเราเดินอะ
ไหนอะ อ๋อ โอเค
ตรงนี้สังเกตตรงนี้ด้วยไปเลี้ยวไปสังเกตดูดิ
โอเค เดี๋ยวโผล่หน้าต่างออกไปดูเอง
เฮ้ยอะไรอะ
อะไร
หวังว่าจะไม่ชนศาลนะตาเนี่ยเอ้ยอ๋อยังไม่ถึงศาลเลยทำไป
โอ้เจอคุณผู้ชมมานั่งดูขณะแคสเกมนะครับ
เอ้ย
ไปล็อบบี้คุณ โอ้ผมเล่นเครื่องล็อก ผมเล่นเครื่องล็อบบี้นี่หว่า โอ้ยคุณทำอะไรของคุณ เจ้าคุณอย่างแหลกเลย โอ้โหขึ้นสวรรค์
ขี่รถตกข้างทางตาย ทำไมคุณล็อบบี้เป็นอย่างนั้นน่ะ
กำลังโผล่หน้าต่างออกมาดูอยู่แล้วคุณ
ขี่รถเร็ว
มันไม่ได้
ปะเรา reset กันออกเหอะปะ ปิดคลิปกัน
สำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวลาไปก่อน
ไม่ได้ปิดคลิปนะแค่ stop ไว้ไม่ได้ปิดนะแค่